สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจนะคะ ก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาดูกันที่ พลังงานนะคะดวงความรักนะคะของชาวราศีธาตุไฟกันก่อนว่า พลังงานภาพรวมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Here and now นะคะ <clears throat> Past and futures ดูซิหมายเลข 32 นะคะ Deep knowing นะคะ 43 The Sun นะคะ หมายเลข 1 ว้าว แล้วก็เป็นไพ่ Envy นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Cornucopia นะคะ แล้วก็ตรงนี้ใต้สำรับจะเป็น Poise เมย์มองว่า ในช่วงนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะของชาวราศีธาตุไฟ นะคะ คุณเองนะคะจะอยู่ในช่วงของการอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น นะคะ คุณจะอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นเมย์มองว่าอาจจะมีคนอิจฉาคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนอิจฉา อาจจะมีคนเข้ามาหึงหวงคุณก็เป็นไปได้ พลังงานครึ่งเดือนหลังนะคะเมย์มองว่าสิ่งที่คุณโฟกัสคืออยู่กับตัวเอง คือการเรียนรู้ตัวเองนะคะ ลึกๆคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงกับชีวิตตอนนี้หรือกับความรักตอนนี้นะคะเมย์มองว่าพลังงานของชาวราศีธาตุไฟจะนิ่งขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนนะคะ นิ่งขึ้นนะมันเหมือนว่าคุณเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะ ไพ่ The Sun มันมีโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามา ถ้าบางคนคุณทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของสื่อโซเชียลนะคะ หรืองานที่ต้องใช้ชื่อเสียง คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษนะคะ เป็นไปได้ว่าพอเป็นจุดๆนี้ก็อาจจะทำให้คนเข้ามาอิจฉา หรือว่าแบบ บางคนจะมีคนเสียดายคุณ ไม่รู้สึกลักษณะนี้ว่า พอเขาเห็นว่าคุณได้ดี ชีวิตคุณได้ดี คุณมีความสุข เขาเสียดายนะคะ ที่วันนั้นอาจจะไม่ได้เลือกคุณ หรือว่าวันนั้นไม่ได้ดูแลคุณให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือพลังงานที่ไม่ได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ใครนะคะที่ส่วนคลิปครึ่งเดือนแรกเนี่ยเดี๋ยวเมย์ แปะลิงก์ไว้ให้นะคะตรงอาจจะเป็น suggest นะคะตรงคลิปข้างบนนะคะคลิกลิงก์นะคะคลิปที่อยู่ข้างบนนะคะลิงก์ที่อยู่ข้างบนนี้ได้เลยจะเป็นของครึ่งเดือนแรกเดือนมิถุนายนนะคะ โอเคมา ต่อไปนะคะเราจะมาดูพลังงานนะคะ ของคุณนะคะว่าตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงนะคะโดยการใช้ ไพ่ Tarot นะคะ ขออนุญาตหยิบวางเนาะ Oops โอเคค่ะ โอเค <laughs> perfect ละนะคะ มาดูว่าตอนนี้พลังงานของชาวราศีธาตุไฟเป็นอย่างไรคะความคิดความรู้สึกของชาวราศีธาตุไฟนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นยังไงคะขออนุญาตดูค่ะ Eight of Wands นะคะชีวิตคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงของการก้าวกระโดดนะนี่คือพลังงานของคุณคุณอยากจะพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะอยากที่จะไปข้างหน้านะคะมองหาอนาคตใหม่มองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นี่คือพลังงานของคุณ นะคะบางคนคุณอาจจะมีแผนหรือมีเป้าหมายที่อยากจะไปให้ถึงนะคะJudgment นะคะ ไหนดูสิ6ถ้วยว้าว มีโอกาสที่คุณเองอาจจะ มีความคิดนะคะหรือ <laughs> คิดถึงใครสักคนหนึ่งเป็นไปได้ว่าพลังงานของคุณตอนนี้จะเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่กลับมามีผลกระทบกับคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะติดต่อกลับมานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ได้นะ Six of Wands นะคะแพลนอะไรเก่าๆนะคะเรื่องราวเก่าๆที่คุณเองเป็นไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ขยายไพ่3ถ้วยนะ ที่คุณเองอาจจะไม่ได้ทำนะคะอาจจะมีโอกาสกลับมานะคะปัดฝุ่นแล้วกลับมาทำใหม่แล้วประสบความสำเร็จได้พลังงานของคุณช่วงนี้เมย์มองว่าหลักๆคุณเองปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระมีความสุขนะคะกับชีวิตตัวเองมีความสุขกับเพื่อนลึกๆคุณเองอาจจะยังมีความกังวลนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่เมย์มองว่าตอนนี้ คุณเองมีความสุขกับชีวิตที่เป็นตอนนี้บางคนอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าสังคมเก่าๆนะคะได้ไป สถานที่ที่ไปเคยสถานที่ที่คุณเคยไปแล้วทำให้คุณเองมีความสุขพลังงานตอนนี้ของธาตุไฟนะคะที่ไม่เห็นนะ คุณมีความสุขกับตัวเองคุณรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นคุณรู้สึก ชีวิตมีความสุขมากขึ้นมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกที่ผ่านมานะคะขยายไพ่8ไม้เท้าค่ะคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะ ว้าวไพ่Ten of Pentacles นะคะโอกาสดีๆนะคะเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเงินความมั่นคง เมย์มีความรู้สึกว่าคุณเองอาจจะได้รับ offer จากใครสักคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนเก่าๆนะ เข้ามานะคะเป็น offer อะไรที่ดูมั่นคงนะคะเป็นดูแบบเป็นรูปธรรมนะคะจับต้องได้ คุณจะโชคดีมากๆเรื่องของการเงินนะคะ เนี่ยมันจะเหมือนมี offer อะไรบางสิ่งบางอย่างมาชีวิตตอนนี้ชาวราศีธาตุไฟเมย์มองว่าจะเป็นในช่วงของการช่วงขาขึ้นนะคะในเรื่องของงานแล้วก็เงิน ขยายไพ่6ถ้วยค่ะ The Fool เนี่ยมีการเดินทาง มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องไปในสถานที่ที่เคยไป นะคะเข้ามาแล้วจะทำให้คุณโชคดีSix of Wands นะคะ Nine of Swords พลังงานของคุณคุณเองโฟกัสกับเป้าหมายนะคะของตัวเองแบบเต็มที่แบบ 100% เลย แล้วสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือการประสบความสำเร็จให้กับตัวเองเท่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะขยายเพิ่ม King of Swords ขึ้นมานะคะแต่สำหรับเป็นไพ่ Hangman บางคนคุณติดอยู่กับสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักแต่มันเป็นในเรื่องของความรักเนาะไม่มองว่า คุณเองจะ ปรงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นคุณเองจะมีความสุขมากขึ้นนะคะความโชคดีจะเข้ามาหาคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะจะมีความโชคดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นความสุขจะเกิดขึ้นบางคนถ้าคุณรอให้คนเก่าๆของคุณกลับมามีเกณฑ์ว่าจะกลับมาแล้วก็อาจจะเป็น กลับมาแล้วชัดเจนได้นะคะมันเพราะว่าพลังงานคนเก่าเนี่ยขึ้นมาในพลังงานของคุณ นะคะเขาอาจจะกลับมาเพื่อ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มากขึ้นนะคะแล้วก็มั่นคงขึ้นได้เหมือนกันนะ แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ <laughs> สำหรับคนที่มีคู่กรณีนะคะเรามาดูกันว่า เขาคนนั้นเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟตอนนี้คะ สำหรับคนที่มีคู่กรณีนะเขาคิดและรู้สึก อย่างไรกับชาวราศีธาตุไฟตอนนี้คะPage of Swords นะคะบางคนเขายังส่องคุณอยู่อยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่ยังติดตามชีวิตการเป็นไปของคุณอยู่ นะคะไพ่ The Star ขึ้นมาบางคนเขามีความหวัง นะคะอยากที่จะแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ บางคนเขาอาจจะคาดหวังให้คุณให้โอกาสเขาอยู่นะคะไพ่6เหรียญเมย์มองว่า มันเหมือนเขาเองอยากจะพยายามอะไรกับความสัมพันธ์นะเดี๋ยวเมย์ขอดูต่อ Wheel of Fortune เนี่ยคุณเองอยู่ในความคิดเขาเสมอนะคะมันเป็นไพ่ Queen of Wands ในตำแหน่งของคุณ นะหรือว่าคุณเองอาจจะดีลกับคนที่เป็นชาวราศีธาตุไฟเหมือนกันกับคุณได้เมษสิงห์ธนูนะคะหรือชาวราศีธาตุ ลมนะคะก็มีนะคะกุมตุลเมถุนแล้วก็ชาวราศีมีนก็เป็นไปได้เหมือนกันไม่ขอดูต่อว่าเขาจะทำอะไรกับคุณเขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะ ขยายไพ่เด็กถือดาบค่ะ King of Pentacles นะคะ ถ้าคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาก่อน เป็นไปได้ว่าเขาอาจกำลังคิดหาหนทางนะคะ เพื่อเข้ามา ให้มีอะไรที่มันมั่นคงขึ้นที่มันเป็น long term นะคะ ที่ มันจะพูดยังไงดี มันมั่นคงกว่าเดิมนะคะเมย์รู้สึกว่าไพ่ Star เนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ว่าเขาหวังว่าคุณเองอ่ะจะให้โอกาสเขาหรือให้อภัยเขานะ ขอขยายไพ่ The Star ค่ะ Page of Cups อาจจะมีการติดต่อนะคะมาบางคนเขาอาจจะทักมาเพื่อขอโทษนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอดูว่าเขาอยากจะยื่นหรือมอบอะไรให้คุณคะ สองดาบ บางคนในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ต่อไป มันมีโอกาสที่การกลับมาคราวนี้หรือการติดต่อมาจากเขาคราวนี้ จะเป็นการกลับมาเพื่อหา balance อะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ เพื่อ อยากที่จะลองนะคะ เหมือนกับว่าลองคุยดูลองคบดูนะคะ ลองศึกษากันดูอะไรแบบนี้ บางคนอาจจะไม่เคยเป็นคนที่ ไม่เคยคบกันเลย อาจจะเป็นแค่คนคุย อาจจะเป็นแค่เพื่อน แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันไม่เคยพัฒนาไปไหน นะคะ ขยายไพ่ Wheel of Fortune Four of Wands พลังงานที่เมย์ได้คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเองจะต้องเปลี่ยนตัวเอง ไม่อย่างนั้นเขาจะเสียคุณไป นะคะ เขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ ไม่งั้นเขาจะเสียคุณไป เป็นไพ่ธาตุไฟเหมือนกันนะคะใต้สำรับเป็นไพ่10ถ้วยแบบดีมาก <laughs> เขาอยากที่จะศึกษาคุณให้มากกว่านี้ เขาอยากที่จะ ลองคบดูนะคะ ประมาณนั้น ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่เคย มีสถานะ เขาอยากที่จะลองดู เขาอยากที่จะลองเสี่ยงดูกับคุณ นะคะ10ถ้วยขึ้นมาใต้สำรับเป็น5ดาบ แล้วก็ไพ่10เหรียญ <laughs> แล้วก็ไพ่ Queen of เอาเป็นไพ่ The Empress บางคนเขาเพิ่งคิดได้นะคะ หรือว่าเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าไม่มีใครดีเท่าคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขารู้สึกไม่มีใครดีเท่าคุณนะคะ ไม่มีใครเข้ากับเขาได้เหมือนกับคุณ ไม่มีใครเข้าใจเขาได้เหมือนกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีเคมีที่ตรงกัน เป็นคนที่คล้ายๆกัน ชอบอะไรเหมือนกันนะคะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้ากับไพ่ ควีนถือไม้เท้าขึ้นมา คุณกับเขา เขารู้สึกว่าเขาเข้ากันกับคุณได้ดีมาก นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะลองดู ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่ไม่แน่ใจ นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ต่อไป เมย์มองว่ามีโอกาสที่เขาจะยื่นกลับเข้ามาเพื่อหยิบยื่นหรือว่าลองยื่นข้อเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ที่มันดูเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณเอง จะให้นะคะ โอกาสเข้ามาอันเนี้ยเมย์แล้วแต่คุณ แต่พลังงานของคุณที่ได้เนี่ย บางคนคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้จะต้องกลับมา เพราะเป็นไพ่ Deep Knowing ขึ้นมานะคะ คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าคนคนนี้จะต้องกลับมา แต่สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้คือคุณไม่ทำอะไรนะคะ คุณอยู่กับตัวเอง คุณมีความสุขกับชีวิตนะคะ enjoy กับชีวิต แล้วตอนนี้ชีวิตของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้น แล้วกำลังจะประสบความสำเร็จกับเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งไว้นะคะ โอเค มาดูกันว่า ถ้าเขาคนนี้บอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ บางคนคุณรอคนนี้มานานแล้วนะ รอจนไม่รอแล้วนะคะ รอจน enjoy กับตัวเองมากกว่านะคะ รอจนแบบไม่อยากรอละ ขอมีความสุขกับชีวิตดีกว่านะคะ ประมาณนั้น ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้นะคะ มาดูกันว่าถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุไฟ ถ้าคนคนนี้เขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไร กับคุณนะ I know that I crossed the line with you นะคะ บางคนเขารู้ว่าแบบ <laughs> เขาข้ามเส้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนเขา อาจจะทำให้คุณหมดความอดทนหรือเบื่อหน่ายกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เขารู้ดีนะคะ My life is not together as it seems นะคะ บางคนชีวิตเขาตอนนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้ดีแบบที่คุณคิดนะคะ Just being near you is intoxicating นะคะ โอเค intoxicating นะคะ เขาบอกว่าการอยู่ใกล้คุณน่ะ มันไม่ toxic เลยอ่ะ มันดีนะคะ มันสดชื่น มันรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุข อยากจะบอกอะไรต่อคะ You came closer than anyone เมย์มองว่า ถ้าใน คนอื่นทั้งหมดถ้าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกนะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้าใกล้หัวใจเขาได้มากที่สุดนะคะ I feel <laughs> you leaving me behind นะคะ I am becoming a better person ใต้สำรับเป็น I hope that you can forgive me one day บางคนถ้าเขาเองทำอะไรให้คุณเสียใจ เขาว่าวันหนึ่งอ่ะ เขาหวังว่าคุณเองจะให้ อภัยเขาได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเองอ่ะทิ้งเขาไว้ข้างหลังแล้ว คุณเองไม่สนใจเขาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาเองอาจจะกำลังพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณอยู่ก็ได้ นะ โอเค มีอะไรอีก I can't make up my mind นะคะ บางคนเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไง บางคนเขาอาจจะมีในเรื่องของแบบ fear of commitment นะคะ คือกลัวนะคะ กลัวการผูกมัดนะคะ บางคน อาจจะมีตัวเลือกอื่นก็เป็นไปได้นะ ไหนดูซิ Forgive me นะคะ เขาอยากที่จะให้คุณให้โอกาสเขา ให้อภัยเขา Please don't leave me นะคะ เขาไม่อยากให้คุณทิ้งเขาไป But it is your fault ขึ้นมา บางคนเขาโทษคุณนะที่คุณเองไม่อดทนแล้วก็ทิ้งเขาอะไรประมาณเนี้ย ไหนดูซิ I wish I can do it นะคะ บางคนเขาอยากที่จะมีแฟน บางคนเขาอยากที่จะเปิดใจนะคะ แต่บางคนเขาอาจจะตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมขนาดนั้น I am sorry นะคะ เขาขอโทษ เหมือนคนนี้เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะขอโทษคุณ เขารู้ว่าเขาทำผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ นะคะไหนดูซิ มีอะไรอีก I mess everything up เขารู้ว่าเขาทำให้ทุกอย่าง พังนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ move on เป็นไปได้ว่า บางคนเขาอาจจะรู้ว่าคุณเอง move on ไปแล้ว เขาอาจจะบอกให้คุณ move on นะคะ แล้วเขารู้คุณเองเป็นคนแบบ เป็นคนที่แบบ you are the one for me คุณอาจจะเป็นคนคนนั้นของเขา ไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นไพ่ I want to be with you คือเมย์ไม่รู้ว่าจุดจบระหว่างสองคน คุณทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าเมย์เห็นว่าคนคนนี้อาจจะพยายามเข้ามาเพื่อ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เพราะไม่อยากที่จะเสียคุณไป นะคะ มาดูกันว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ กับความรักของชาวราศีธาตุไฟคะ Love yourself first นะคะไพ่อยากที่จะให้คุณรักตัวเองก่อน Your self-respect นะคะ makes you more romantically attractive นะคะ attractive นะ This could be the one นะคะ You have already met the romantic partner you seek. Flirt นะคะ Extend your light-hearted energy to other เมย์มองว่าคนคนนี้พลังงานที่เขาจะเข้าหาคุณนะอาจจะเข้ามาแบบ มาคุยแบบ มาหยอกมาล้อมาจีบอะไรนะคะใหม่นะคะไพ่บอกคนคนนี้อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณได้นะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เมย์รู้สึกว่าเขาอะกำลังจะรู้สึกตัวเองว่ากำลัง จะพูดยังไงดี เขากำลังรู้สึกว่า เขากำลังจะพลาดโอกาส แล้วถ้าเขาปล่อยคุณไปอะถ้าคุณเป็น the one ของเขาล่ะ ถ้าคุณเป็นของคนคนนั้นของเขาล่ะ แล้วถ้าเขาพลาดโอกาสนี้ไปล่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะเสียดายคุณไหมนะคะ เป็นไปได้ Separation บางคนตอนนี้ไม่ได้คุยกันนะคะ Time apart from your partner it's on horizon นะคะ It is safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะ Religion factors. Your love life is influenced by your religion's upbringing and spiritual path นะคะ path Heart to heart conversations นะคะ Honesty discuss your feeling with each other เมย์มองว่า อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน ได้พูดอะไรเปิดใจกันสักอย่างหนึ่งนะคะ คนที่ตอนนี้แยกกันหายไปเนี่ย อาจจะเป็นเพราะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ เดินออกมานะคะ เพราะว่ามันคือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน การไม่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองรักตัวเองนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา น่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีการเปิดใจคุยกันนะคะ จะเป็นพลังงานที่เมย์รู้สึกว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหรือปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้น หรือเขาอาจที่จะรู้สึกว่าเขารู้สึกเซฟ รู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดใจคุยกับคุณก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกันว่ายังไงต่อไพ่ Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุไฟเรื่องของความรัก Listen with your heart <laughs> ไพ่มันเชื่อมโยงกันมากเลยอะ You are listening, you are listening but need to hear with loving heart ไพ่บอกว่าเขาจะมาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ คนคนนี้เขาจะมาเปิดใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณขอให้คุณฟังด้วยความเข้าใจและฟังมันด้วยหัวใจนะคะไพ่หมายเลข1นะ The Sun ขึ้นมาแล้วก็หมายเลข1ออกมานะคะ บางคนอาจจะเป็นข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้รับด้วย หมายเลข 44 get to know each other นะคะ learn to meet another need for love นะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น 46 spend quality time together listen and talk to each other เมย์รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยจะมีการแลกเปลี่ยนบทสนทนากันค่อนข้างเยอะ แลกเปลี่ยนความรู้สึก แลกเปลี่ยนบทสนทนา บางคนอาจจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้ทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ จะไปต่อไหม จะให้โอกาสกันไหม เมย์มองว่าขึ้นอยู่ที่ชาวราศีธาตุไฟว่าคุณจะเอายังไงกับเขานะคะ คือเมย์ตัดสินใจให้ไม่ได้นะคะโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย